สวัสดีค่ะ พบกับวารุณีอีกแล้ว วารุณีแดดไม่ร้อนเหรอ ร้อนค่ะ แต่วารุณีก็ว่าจะมาอยู่ใต้ร่มเนี่ย คงจะอยู่ไม่ได้อะอ๋อเดินออกมาแล้ว ไอแดดร้อนมาก วารุณีก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะ นี่คือต้นปีบหางกะลอก ใช่ไหมคะทุกคน ใช่ไหมเรียกเหมือนกันไหม ลักษณะของเขาก็จะเป็นลำต้นเดี่ยว ไม้แตกหน่อต้นสูงเลย เห็นไหมสูงมาก ความสูงของเขาก็จะสูงไปเรื่อยๆ เวลาก้านใบเขาหลุดออกไปเรื่อยๆ ความสูงเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็อย่างน้อยก็นู่นละ 20-25 เซนนั่นแหละ ความยาวของใบนะ ลักษณะของใบก็ เป็นใบ แบบขนนกเรียงสลับกัน ความยาว 2 ถึง 2.5 เมตร ใบย่อยๆเป็นรูปขนานออกเป็นกระจุกกระจุกกระจุกแผ่ออกไปเป็นพวงเป็นพวงเหมือนหางกระรอกใช่ไหมทุกคนสังเกตไหม ลักษณะดอกของเขาก็จะเป็นดอกสีขาวออกเป็นช่อเป็นช่อแยกแขนงแตกออกทางกาบของใบเนาะ ส่วนผลของเขาก็จะมีผลสีเขียวพอสุกแล้วก็จะออกเป็นแดงๆเหมือนหมากนะทุกคน สรรพคุณก็นิยมทำเป็นไม้ประดับริมถนนหรือปลูกเป็นกลุ่มในพื้นที่กว้างๆเช่นในสวนสาธารณะใน สวน ริมสระว่ายน้ำเพื่อให้ร่มเงาเนาะอันนี้เขาก็ปลูกไว้ในสวนสาธารณะเขา วารุณีก็เดินมาดูแล้วก็เห็นก็ เนาะเห็นความสวยของเขาปลูกได้เขียวสวยเป็นแถวเรียง ต้นอวบๆขาวๆดู ถ้าอากาศไม่ร้อนมากก็น่าจะมีแดดมาให้ร่มเงาได้อยู่เนาะทุกคนวารุณีก็เลยเดินมาแล้วก็ มาถ่ายความงามของต้นปีบหางกระรอกมาให้ทุกคนได้ชมเผื่อบางคนเห็นต้นสวยๆอย่างนี้แล้วมีไอเดียอยากจะนำไปจัดสวน ก็สามารถ นำไปพัฒนาไอเดียในการจัดสวนตกแต่งสวนบ้านเราให้สวยงามร่มรื่นได้นะคะ แต่วารุณีเห็นส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกอยู่ในสวนสาธารณะเนาะเยอะ แล้วก็ปลูกเป็นสวนริมรั้วบ้านอย่างเงี้ยเห็นไหม หน้าร้าน ก็จะปลูกเพื่อกันแดดเป็นร่มเงานะทุกคนเนาะความสวยงาม สำหรับคลิปนี้เนาะวารุณีก็จะพาทุกคนเดินชมความงามของต้นปีบหางกระรอกความร่มรื่นของต้นปีบค่ะเผื่อใครสนใจอยากจะนำไปปลูกที่บ้าน